วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องอันรี้ครับกองตัวงคองเราจะพูดถึงเรื่องคอนเทนต์อยากสบอยอ่ะตไไ่ไม่ได้ไม่ได้ข็ถามว่าตัดผมมานานยังสองวัน,วนใครถามไม่มีใครถาม ฉันไงฉันถามไหมไอ้วันดลถามว่าใครครับเนี่ยเหมือนเด็กอ่อถ้าสมมติเราแบบมองผ่านๆคิดว่าอายุเท่าไหร่จะไม่รู้สมมติแบบถ้าเราไม่รู้อะไม่รู้เหมือนกันใครก็ยิ้มหกปลารับไปไว หกขวบเขากำลังเดาอ่ะใครเรายุวอถูกมีรางวัลให้เชื่อว่าเขาไม่รู้กันหรอกไมอะออไม่ันเกิดเป็นนี้ก็แบบยังไม่ได้จัดเลย<ด>อืมแปดขวบเอ้ยเกือบถูกนะอีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้ละปสอง อาอายุก่อนอายุก่อนผมปสองพี่ปไหนยีิบหกเฮ้ยเขารู้ได้ไงอ่ะถูกปะเหมือนจะนะรู้ได้ไงเอาดีๆคนเนี้รู้ได้ไงอ่ะ <c oughs> รู้ดีซีลอรอก็่อ <laughs> ใครขอ อันละคนเกินเก้าพันไปเลยได้นี่มาทำอะไรอ่ะเนี่ยไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยครับเป็นช่วงแกงยินดีกดเข้ามาใช์เฉยๆอยากให้ทุกคนได้เห็นผมทรงผมใหม่แบบเต็มๆอ๋อใช่เขาถามกันเยอะมากจริงๆทุกคนอินบอกกันมาเยอะมากเช่นในช่องชินเปัญชอนทุกวันเลยฉันสวดชินเปัญชอนทุกคืนโล อะไรครับเนี่ยไลฟ์แบบไม่รู้จะพูดอะไรไม่มีอะไรวันนี้มันอะไรพื้นเรือหัดใช่ไหมนี่วันอะไรวันนี้มันพื้นเรือหัดเหรอพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วยี่วันไหนอ่ะวันเสาร์วไม่ได้เตรีะยรเลยะเฮ้ยวันนี้มันตัวอย่างเอโนฟเลิฟตัวอย่างเอโนฟเลิฟทุกคนทุกวันพื้นเรือหัดใช่สองทุ่มเราจะมีเอโนฟเลิฟตัวอย่างมาตลอด เนี่ยเอ็นอฟเล็บอีพีทิปออกมาทุกคนได้ดูยังดีมากดีมากจริงๆไม่ตัวอย่างตอนนี้อยากไปวันเสาร์แล้วอยากไปวันเสาร์แล้วรอไปวันเสาร์ไม่ได้แล้วสุดจริงแล้วแบบวีกับมาร์กอ่ะคือเรียกได้ว่าโอ้ยทนไม่ไหวรอรอวันเสาร์ตอนเนี้ยอยากดูแล้วนะอยากดูแล้วจริงๆ เป็นอีพีอ๋อเอ็น <EP 2. S 2> อับเอร์อีพีทิปสองน่าดูเนาะน่าดูเอาจจริงคือไม่รู้ว่าเบียจะไปแบบกลับไปหาพลหรือเปล่าเออตามไม่นั่นถึงตามในฉากนั้นอะฉากนั้นอะแต่ว่ามาแค่แบบเดียออไปไปเรื่อยนะใกล้ถึงแล้วนะ <c oughs> ถึงปุ๊บรอบไปแล้วนะ คนจะให้ถึงป่ะอุ๊ยจะถึงเหรอหอกวาถึงเก้าพันไปแล้วนะถึงประอ่าบอกลาหน่อยวันนี้ก็ไม่ไมีอะไรมากครับแล้วก็อยู่ดีๆก็มาก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับไปแล้วครับ